ค่ะวันนี้สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดพิจิตรร่วมกับชมรมสตองจิตพอเพียงต้านทุจริตจังหวัดพิจิตรนะคะได้มาลงพื้นที่นะคะ ดูศาลากลางน้ำค่ะเพื่อการพัฒนาบึงสีไฟ ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สมบูรณ์แบบหลายหน่วยงานให้ข้อมูลโดยจะบูรณาการร่วมกันต่อไปในอนาคตร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรค่ะเพื่อให้บึงสีไฟพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยว ของประเทศไทยแล้วก็ชาวจังหวัดพิจิตร
ทีมงานของปปช.นะครับ มาตรวจดูการก่อสร้างศาลาบึงสีไฟแล้วก็การขุดขนทิ้งดินในบึงสีไฟ นี่คือทีมงานของปปช.นะครับและส่วนราชการนะครับมาตรวจดูการก่อสร้างศาลากลางน้ำบึงสีไฟ สุภาพสตรีที่ยืนอยู่กลางนี้นะครับคือท่านปปช.จังหวัดพิจิตรนะครับนี่คือการก่อสร้างศาลาบึงสีไฟนะครับ แลนด์มาร์คของจังหวัดพิจิตร เลยสัญญาการจ้างมาแล้วนะครับอันนี้ปปช.ก็มาตรวจ เพื่อจะให้เร่งรัดการก่อสร้าง นี่นะครับการก่อสร้างศาลาบึงสีไฟ นี่นะครับการก่อสร้างยังคงดำเนินการอยู่นะครับ ข้างล่างนี่ก็กำลังทาสีนะครับข้างบนก็ทาสี
ทหารเขาก็มาสนับสนุน ลดความเสียหายของพื้นถนน แต่มันมีจุดที่เลี่ยงไม่ได้ก็คือในซอยที่เข้าไปด้านหลังนั้นนะระยะทางประมาณ600 เมตร
ให้มันเสียหายน้อยที่สุด
กรมเจ้าท่านะครับร่วมกันดูพื้นที่ในบึงสีไฟ ที่มีปัญหาเรื่องการขุดขนทิ้งดินนะครับ แนวโน้มอนาคตก็จะขุดเพิ่ม แต่ปัญหาคือจะเอาดินไปทิ้งไหนเท่านั้นแหละ นี่ครับบริเวณรอบๆบึงสีไฟก็กำลังมีการขุดดินออกแล้วครับ ฝุ่นให้ตลบอบอวนไปเลย ไป
ถนนก็จะพัง
นี่นะครับกำลังขุดดินออกนะครับ นี่คือการขุดดินที่กองอยู่ในบึงสีไฟนะครับมีผู้รับเหมาซื้อดินไปแล้วนะครับก็กำลังขุดออกไปขายขุดออกไปถม นะครับตามวัตถุประสงค์ของผู้ ที่ต้องการซื้อ
คือถ้ามันไม่มีน้ำมันไม่มีบัวแน่นอนค่ะ
มันก็จะบัวแรงน้ำมัน
ก็คือขายไปอ่ะใช่ไหม ใครจะซื้อก็ซื้อไปมันก็มีข้อกำหนดว่าถ้าคุณซื้อไปแล้ว คุณจะขนไป
ศาลาบึงสีไฟ ซึ่งเป็นงานไม้นะครับ งานเข้ามา 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วครับเกือบ 100% เหลืออีกนิดเดียวครับ ก็ประคองกันมาตลอดก็เร่งรัดอยู่ครับ
เงินกิจกรรม
ชันเลยนะปรากฏว่า cross section เนี่ยมีการทับซ้อนกัน
วันที่ 9 ที่ผ่านมานี้เอง
นะเนื่องจากปริมาณดินที่มันเยอะมากประมาณ6ล้านคิวเนี่ย มันจะต้องขนย้ายใช้เวลานาน ซึ่งเรากำหนดพื้นระยะเวลาขนย้ายไว้นานที่สุดก็210 วันคือ 7 เดือนนะครับทีนี้มันก็มีไปผลกระทบกับเส้นทางนะครับโดยเฉพาะเส้นทางที่ขนย้ายทั้งหมดเนี่ย ส่วนหนึ่งก็คือเส้นทางที่จะขนย้ายมาในพื้นที่ของส่วนราชการคือพื้นที่ของสำนักจังหวัดนะ